ห้าห้า
ไว้
ไว้ไว้บางที่
ประมาณบ้านเสียงอีสานเลย
บ้านไม่ใช่หน่อย
ครับฐานที่ห้ามีควันพร้อมกัน
พร้อมไหมท่านผู้กอง
ให้สัญญาณ ได้ไหมครับฐานที่สี่ยกมือด้วยถ้าถ้าจุดได้
เออโอเค
โอเคครับ
ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่ห้า บั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลขห้าห้าห้า ของคุณวันชัยสายดำ ร้านโก้สแตนเลส เทพพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
หมอลำหมอลำนี่เลย
เด็กชายทัดพงศ์ยาตาลีนะครับ ไดซี่ไดซี่นะครับอยู่บ้านโป
ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่งเบอร์เก้า ของคุณดารินสิริขันธ์ คุณไพวันรัตนเถราบ้านไทยสมบูรณ์ เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป โอ้ เอาอีกไปหนึ่งบอล สี่ สีหยุดแล้ว
ขออนุญาตนะครับ สร้างเรา เล่าเขาแล้วเราควบคุมซาวะนะ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้
ต่อไปจะจุดบั้งไฟฐานที่สอง ไฟหมายเลขสามสิบเป็นบั้งไฟแสนของ คุณอัจฉริยาพงษ์รัก มอบหมายให้อรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อม สามสองหนึ่งไป
บัดนี้ผมไปไปทั้งดอนเจริญเด้อพี่น้องของดอนเจริญ
มอบหมายคือภาษา
เราจะจุดบั้งไฟฐานที่สี่ หมายเลขยี่สิบเก้า ของคุณประมวลคุณนิพาพรวรการจนบุญ บริษัทโรงศรีวรันพนมไพร มอบให้ค่ายเทพศิรินภาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป
โอ้ย เสนอคำว่าที่นี่เลย พี่น้องครับที่โทรศัพท์มาหาผม หลายสายนะครับโมเมนทางไงเด้อไม่ใช่บ้านใหญ่ไม่ใช่บ้านโตนะครับมันไม่ได้
ฐานจุดที่สามนะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สามหมายเลขสิบเจ็ดของนางสาวอัชราอุ่นเรือน คุณธรรมวิทย์พันทวี มอบหมายให้ทางด้านฟ้าใหม่หนองบัวแดงเป็นผู้สร้างสรรค์พร้อมสาม สอง หนึ่งไป
เพื่อใครมา